ธรรมบทพระพุทธวจนะในคลิปนี้ต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้ทางช่องรวมคาถาธรรมบทไว้อีก สามสิบห้า คาถา ซึ่งได้มาจากหมวดพระอรหันต์ หมวดพัน หมวดบาป หมวดลงทัณฑ์ หมวดชรา หมวดตน หมวดโลก หมวดความสุข หมวดความรัก หมวดความโกรธ หมวดมลทิน และหมวดตัณหา มีเนื้อหาดังนี้ค่ะ ผู้เดินทางถึงจุดหมายปลายทางแล้ว วิมุตติ หลุดพ้นโดยประการทั้งปวง หมดโศก หมดเครื่องพัวพันแล้ว ความร้อนใจก็หมดไป ป่าที่คนทั่วไปไม่ชื่นชม เป็นรมณียสถานสำหรับผู้หมดราคะ เพราะพระท่านมิได้ใฝ่กามคุณ บทกวีตั้งพันสโลก แต่ไร้ประโยชน์ ไม่เท่าบทกวีบรรทัดเดียว ที่ทำให้ผู้ฟังได้รับความสงบ ถึงจะรบชนะข้าศึกเป็นพันๆราย ก็ไม่นับเป็นยอดขุนพล แต่ผู้ที่เอาชนะจิตใจตน จึงเรียกยอดขุนพลแท้จริง ผู้กราบไหว้ อ่อนน้อมถ่อมตัว ต่อผู้ใหญ่เป็นนิจศีล ย่อมเจริญด้วยคุณธรรมสี่ประการคือ อายุ ชื่อเสียง สุข และกำลังผู้พิจารณาเห็นความเกิดดับแห่งสังขาร มีชีวิตอยู่วันเดียว ประเสริฐกว่าชีวิตตั้งร้อยปี ของผู้ไม่พิจารณาเห็น เมื่อบาปยังไม่ส่งผล คนชั่วก็เห็นว่าเป็นของดี ต่อเมื่อมันผลิตผลเมื่อใด เมื่อนั้นแหละเขาจึงรู้พิษสงของบาปเมื่อความดียังไม่ส่งผล คนดีก็มองเห็นความดีเป็นความชั่ว ต่อเมื่อใดความดีผลิตผล เมื่อนั้นแหละ เขาจึงเห็นผลของความดี ไม่ว่าบนท้องฟ้า ไม่ว่าท่ามกลางมหาสมุทร ไม่ว่าในหุบเขา ไม่มีแม้แต่แห่งเดียว ที่ผู้ทำกรรมชั่วอาศัยอยู่ จะหนีพ้นกรรมไปได้ ไม่ว่าบนท้องฟ้า ไม่ว่าท่ามกลางมหาสมุทร ไม่ว่าในหุบเขา ไม่มีแม้สักแห่งเดียว ที่คนเราอาศัยอยู่แล้ว จะหนีพ้นความตายได้ ความแก่และความตาย ไล่ต้อนอายุสัตว์ทั้งหลายไป เหมือนเด็กเลี้ยงโคถือท่อนไม้ คอยไล่ต้อนฝูงโคไปสู่ที่หากิน จงดูร่างกายที่ว่าสวยงามนี้เถิด เต็มไปด้วยแผล สร้างขึ้นด้วยกระดูก มากด้วยโรค มากด้วยความครุ่นคิด ปรารถนา หาความยั่งยืนถาวรมิได้ ร่างกายนี้แก่ง่อมแล้ว เป็นที่อาศัยของโรค แตกทำลายง่าย ร่างกายอันเน่าเหม็นนี้ จักแตกสลายพังพิน เพราะชีวิตสิ้นสุดลงที่ความตาย เมื่อไม่พบนายช่างผู้สร้างเรือน เราได้เวียนว่ายตายเกิด ในสงสารนับชาติไม่ถ้วน การเกิดแล้วเกิดอีกเป็นทุกข์ นายช่างเอ่ย บัดนี้เราพบท่านแล้ว ท่านจะสร้างเรือนไม่ได้อีก จันทัน อกไก่ เราทำลายหมดแล้ว จิตของเราบรรลุนิพพาน หมดความทะยานอยากแล้ว เราต้องพึ่งตัวเราเอง คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ บุคคลผู้ฝึกตนดีแล้ว ย่อมได้ที่พึ่งที่ได้แสนยาก ถึงจะทำประโยชน์แก่คนอื่นมากมาย ก็ไม่ควรละทิ้งจุดหมายปลายทางของตน เมื่อรู้ว่าอะไรคือจุดหมายปลายทางของตนแล้ว ก็ควรใฝ่ใจขวนขวาย จงประพฤติสุจริตธรรม อย่าประพฤติทุจริต ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ผู้ที่มองเห็นโลกว่าไม่จีรัง และหาสาระอะไรไม่ได้ เช่นเดียวกับคนมองฟองน้ำและพยับแดด คนเช่นนี้พญามารย่อมตามหาไม่พบ โลกนี้มืดมน น้อยคนจักเห็นแจ้ง น้อยคนจะไปสวรรค์ เหมือนนกติดข่ายนายพราน น้อยตัวจะหลุดรอดออกไปได้ ยากที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ยากที่ชีวิตสัตว์อยู่สบาย ยากที่จะได้ฟังธรรมของสัตบุรุษ ยากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะอุบัติมา ไม่ทำความชั่วทุกชนิด ทำแต่ความดี ทำใจให้ผ่องใส นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ไม่ว่าร้ายใคร ไม่กระทบกระทั่งใคร ระมัดระวังในปาติโมกข์ บริโภคพอประมาณ อยู่ในสถานสงัด ฝึกหัดจิตใจให้สงบ นี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ไม่มีไฟใดเสมอด้วยราคะ ไม่มีโทษใดเสมอด้วยโทสะ ไม่มีทุกข์ใดเสมอด้วยเบญจขันธ์ ไม่มีสุขใดเสมอด้วยความสงบ ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง สังขารเป็นทุกข์อย่างยิ่ง รู้ความจริงข้อนี้แล้ว คนฉลาดจึงทำพระนิพพานให้แจ้ง ที่ใดมีของรัก ที่นั่นมีโศก ที่ใดมีของรัก ที่นั่นมีภัย เมื่อไม่มีของรักเสียแล้ว โศกภัยก็ไม่มี พระนิพพานเป็นสุขอยู่ ที่ใดมีความรัก ที่นั่นมีโศก ที่ใดมีความรัก ที่นั่นมีภัย เมื่อไม่มีความรักเสียแล้ว โศกภัยก็ไม่มี ที่ใดมีความยินดี ที่นั่นมีโศก ที่ใดมีความยินดี ที่นั่นมีภัย เมื่อไม่มีความยินดีเสียแล้ว โศกภัยก็ไม่มี ที่ใดมีความทะยานอยาก ที่นั่นมีโศก ที่ใดมีความทะยานอยาก ที่นั่นมีภัย เมื่อไม่มีความทะยานอยากเสียแล้ว โศกภัยก็ไม่มี ควรละความโกรธและมานะ เอาชนะกิเลส เครื่องผูกมัดทุกชนิด ผู้ไม่ติดอยู่ในรูปนาม หมดกิเลสแล้ว ย่อมคลาดแคล้วจากความทุกข์ คนมีปัญญา ควรขจัดมลทินของตน ทีละน้อย ทีละน้อย ทุกๆขณะ โดยลำดับ เหมือนนายช่างทอง ปัดเป่าสนิมแร่ เมื่อรากยังแข็งแรงไม่ถูกทำลาย ต้นไม้แม้ที่ถูกตัดแล้วก็งอกได้ใหม่ฉันใด เมื่อยังทำลายเชื้อตัณหาไม่ได้หมด ความทุกข์นี้ก็ย่อมเกิดขึ้นได้เรื่อยไปฉันนั้น เครื่องจองจำที่ทำด้วยเหล็ก ไม้ และปอป่าน ท่านผู้รู้กล่าวว่า ยังไม่ใช่เครื่องจองจำที่มั่นคง แต่ความกำหนัดยินดีในเครื่องเพชร บุตร ภริยา เป็นเครื่องจองจำที่มั่นคงยิ่งนัก จงปล่อยวางทั้งอดีต อนาคต และปัจจุบัน และอยู่เหนือความมีความเป็น เมื่อใจหลุดพ้นจากทุกอย่างแล้ว พวกเธอจักไม่เกิดไม่แก่อีกต่อไป ผู้ตั้งใจระงับความคิดฟุ้งซ่าน เจริญอสุภกรรมฐานวิธี มีสติทุกเวลา จักขจัดตัณหาหมดสิ้นไป ทำลายเครื่องผูกของมาร พระอรหันต์ผู้ลุถึงจุดหมายปลายทางแล้ว หมดความสะดุ้ง หมดกิเลสตัณหาแล้ว หักลูกศร คือกิเลสประจำภพแล้ว ร่างกายนี้เป็นร่างสุดท้ายของท่าน